นายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายสกุลเล่งลักกุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงนางคชาพรจินตานุกูลหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลาสาขาอำเภอเบตงพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมในพิธีเปิดสถานีขนส่งผู้โดยสารเบตงแห่งใหม่ซึ่งตั้งอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองเบตงด่านพรมแดนไทยมาเลเซียซึ่งใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า 85 ล้านบาท นายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่าเนื่องจากการพัฒนาของอำเภอเบตงซึ่งเป็นอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามหลายแห่งทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมากและสถานีขนส่งผู้โดยสารก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คอยรองรับนักท่องเที่ยวและเป็นสถานที่แรกที่นักท่องเที่ยวจะได้พบเห็นดังนั้นเทศบาลเมืองเบตงและสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลาจึงเห็นว่าควรจะสร้างสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งใหม่ขึ้น รวมทั้งให้มีความกว้างขวางทันสมัยและมีความสวยงามกระทั่งได้รับความเห็นชอบอนุมัติโครงการจากกรมการขนส่งทางบก ด้านนางคชาพรจินตานุกูลหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลาสาขาอำเภอเบตงกล่าวว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งใหม่นี้มีสถานที่กว้างขวางสะดวกสบายสะอาดและปลอดภัยโดยได้รับการบริจาคที่ดินในการก่อสร้างจากนายสงวนศักดิ์อัครเดชวินิตและนายจำเริญดำรงชนะวงศ์บนเนื้อที่ทั้งหมด 13 ไร่เศษใช้งบประมาณจากโครงการเมืองต้นแบบเศรษฐกิจสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในงบประมาณ 75 ล้านบาท และเงินงบประมาณของเทศบาลเมืองเบตงสมทบโครงการ 8,500,000 บาทรวมงบประมาณในการก่อสร้าง 85 ล้านบาทซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 3 ปีในเบื้องต้นจะทำการโอนย้ายรถประจำทางซึ่งเป็นรถโดยสารที่เดินทางระหว่างกรุงเทพและรถประจำทางที่วิ่งระหว่างจังหวัดและวิ่งระหว่างอำเภอในจังหวัดยะลาไปจอดให้บริการประชาชนที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งใหม่ เจษฎาสิริโยไทยรายงาน นายอุทิศ ลิ้มสกุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงาพร้อมเจ้าหน้าที่ททท.ภูมิภาคภาคใต้นำคณะสื่อมวลชนและผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวลงพื้นที่สำรวจแหล่งท่องเที่ยวจุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีบ้านอ่าวมะขามตำบลคลองเคียนอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาซึ่งเป็นจุดชมวิวที่อยู่ไม่ไกลจากจุดชมวิวเสม็ดนางชีซึ่งเป็นแลนด์มาร์คชื่อดังของจังหวัดพังงา โดยมีบรรยากาศการชมวิวแบบพาโนรามา 180 องศาซึ่งมีวิวสวยงามใกล้เคียงไม่แพ้เสม็ดนางชีซึ่งทางชุมชนมีการบริการเรื่องของที่พักให้เลือกถึง 3 แบบคือเลือกนอนที่เต็นท์ลานชมวิวที่สามารถมองเห็นหมู่ดาวในท้องฟ้าได้เป็นอย่างดีอีกแบบเลือกพักในห้องแอร์หรือแบบสุดท้ายเลือกพักแบบกระท่อมนอกจากนั้นยังมีบริการเตาปิ้งย่างและอาหารรวมทั้งร้านกาแฟไว้บริการโดยจุดเด่นที่ต้องไม่พลาดคือสถานที่แห่งนี้ได้รับเลือกให้ขึ้นทะเบียนเป็น Dark Sky Property เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในพื้นที่ส่วนบุคคลแห่งแรกและแห่งเดียวในภาคใต้ ด้านนายอุทิศ ลิ่มสกุลเปิดเผยว่าโครงการ Amazing Dark Sky in Thailand Season 2 ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.ได้ร่วมกับสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติจัดขึ้นเพื่อผลักดันการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์และปลุกกระแสการเดินทางท่องเที่ยวมิติใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสความงามของธรรมชาติยามค่ำคืนทางททท.สำนักงานพังงาได้ส่งจุดชมวิวอ่าวโต้หลีเข้าร่วมโครงการจนได้รับเลือกเป็นเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในพื้นที่ส่วนบุคคลแห่งแรกและแห่งเดียวในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งมีจุดเด่นทางด้านดาราศาสตร์มีแลนด์มาร์คสำหรับถ่ายรูปคู่กับวัตถุท้องฟ้าหลายแห่งเช่นจุดชมวิวอ่าวโต๊ะหลีและเสม็ดนางชีชิงช้าคู่กลุ่มดาวทางทิศเหนือหรือภาพดาวหมุนเป็นต้นเหมาะสำหรับกลุ่มนักดาราศาสตร์สมัครเล่นหรือนักท่องเที่ยวที่สนใจในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์หรือกลุ่มนักดูดาวและปรากฏการณ์ต่างๆบนท้องฟ้าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถท่องเที่ยวได้ทั้งวันทั้งชมแสงพระอาทิตย์ยามเย็นชมดาวตอนกลางคืนและชมแสงพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า กระเกียรติพรหมทองรายงาน ผู้สื่อข่าวพบรถตู้อีซูซุสีดำเพ้นข้างรถด้วยภาษาอังกฤษว่า Midnight A Go Go ด้านบนมีเบาะนั่ง2ที่นั่งมีถังฉีดพ่นน้ำและเซิร์ฟบอร์ดเป็นรถของนายสุนทรคำงามศิลปินอิสระอายุ 15 ปีชาวตำบลบ้านตามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ที่นำรถตู้ที่มีสภาพเก่าแก่มากกว่า 30 ปีที่ยังใช้งานได้มาทำการปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลายชนิดบนหลังคารถสร้างความแปลกและฮือฮาสำหรับผู้ที่พบเห็นรถคันดังกล่าว ซึ่งจะวิ่งไปตามเส้นทางและแหล่งท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครจนได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก นายสุนทรเจ้าของรถกล่าวว่าตนเองมีแนวคิดในการจุดประกายที่นำรถเก่าเอามาวิ่งดังคำที่ชอบบอกว่ารถเก่าทำไมไม่เอาไปปลูกสะระแหน่จึงเกิดไอเดียขึ้นมาและปลูกผักไว้บนหลังคารถเก่าใช้เป็นรถกู้ชีพเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆและตั้งใจที่จะปลูกให้เด็กที่กรุงเทพได้เห็นผักพื้นบ้านพวกสมุนไพร ซึ่งวิธีการปลูกก็จะมีลักษณะปลูกบนแผ่นโฟมสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกที่มีความหนา 7 เซนติเมตรและมีน้ำหนักเบากว่าการปลูกด้วยดิน ขณะที่แผงต้นไม้ก็จะมีการผนึกแนบแน่นกับหลังคาด้วยเหล็กที่ติดตรึงอยู่บนหลังคาจนแทบไม่มีโอกาสจะร่วงลงพื้นได้โดยพืชผักที่ปลูกเช่นหนานเฉาเว่ยกระถินยาสมุนไพรตะไคร้ผักชีฝรั่งมะขามรวมแล้วมีผักหลากหลายชนิดและเมื่อทานผักและผลไม้ก็จะโยนเมล็ดขึ้นไปบนหลังคารถและให้มันขึ้นด้วยตัวของมันเองซึ่งส่วนใหญ่จะวิ่งในกรุงเทพแต่ขณะนี้จะพาภรรยาเที่ยวทั่วประเทศค่ำที่ไหนก็พักที่นั่นเมื่อจะกลับมาบ้านที่จังหวัดพะเยาก็จะใช้ตาข่ายคลุมและค่อยๆขับมาเมื่อถึงพะเยาก็จะเปิดออก เวลาจอดพักระหว่างทางภายในปั๊มก็จะมีผู้คนที่พบเห็นต่างพากันมาดูและมาถ่ายรูปและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นรถที่แปลกและน่าจะมีคันเดียวในประเทศไทย ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายอนุพงษ์วาวังมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานเปิดการแข่งขันชกมวยศึกรวมพลคนรักมวยไทยโดยมีนางสาวสิริมาพรรัตนภูมิสิรินายกเทศมนตรีตำบลเวียงยองจังหวัดลำพูนเป็นประธานจัดการแข่งขันนายสมศักดิ์รัตนภูมิสิริที่ปรึกษานิคมเบอร์เป็นผู้สนับสนุนการแข่งขันจัดขึ้นเนื่องในงานมุทิตาจิต 88 พรรษาและงานทอดกฐินสามัคคีพระครูธรรมพิรมครูบาเมืองอินที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวียงยองเจ้าวัดวัดศรีเมืองยูตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนภายในงานมีหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก นางสาวสิริมาพรรัตนภูมิสิรินายกเทศมนตรีตำบลเวียงยองกล่าวว่าเทศบาลตำบลเวียงยองร่วมกับคณะศรัทธาวัดศรีเมืองยูได้จัดงานทอดกฐินสามัคคีเนื่องในงานมุทิตาจิตพระครูวรธรรมาภิรมย์เจ้าอาวาสวัดศรีเมืองยูการจัดงานในครั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้มาร่วมทำบุญตามประเพณีพร้อมปล่อยโคมลอยจำนวน 180 ลูกและมีการประกบคู่มวยดวลกำปั้นกันจำนวน 19 คู่ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่าได้ถือโอกาสนี้เชิญชวนนักชกมวยพร้อมคณะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไปร่วมชมความงดงามของเทศกาลโคมแสนดวงของเมืองลำพูนและร่วมทำบุญถวายโคมหลากสีเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุเจ้าหริภุญชัยและถวายเพื่อเคารพสักการะพระนางเจ้าจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งเมืองลำพูนด้วย แทนตอมสังรายงาน ทัพเรือภาคที่ 3 เดินหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะหลีเป๊ะร่วมกับมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดสตูลจัดกิจกรรมฝึกอบรมการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสตูลเพื่อได้นำความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางน้ำสร้างทักษะและภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆป้องกันปัญหาเด็กจมน้ำในช่วงปิดเทอม สืบเนื่องจากทุกๆปีสถิติการเสียชีวิตของเด็กไทยอายุต่ำกว่า 15 ปีมากที่สุดคือการจมน้ำเสียชีวิตโดยเฉพาะในช่วงปิดเทอม ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีการให้ความรู้ความปลอดภัยทางน้ำการเอาตัวรอดจากการจมน้ำการช่วยคนตกน้ำอย่างปลอดภัยด้วยวิธีตะโกนโยนยื่นและการปฐมพยาบาลคนตกน้ำและจมน้ำในเบื้องต้นโดยมีเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดสตูลสนใจเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมในครั้งนี้จำนวน 70 คนจัดขึ้นที่สระว่ายน้ำสนามกีฬาอบต.ฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นการนำนโยบายของพลเรือเอกอตุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือที่ให้กำลังพลของกองทัพเรือนำขีดความสามารถของหน่วยที่มีอยู่นำไปสร้างการรับรู้และเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน นิตยาแสงมณีรายงาน